เนี่ยแหละใช่ก็อันนี้มันเป็นแสงสะท้อนจาก
อยากให้โทรศัพท์เข้าไป
มันถึงวิดีโอได้ไหมคะ
ไปด้วยความสงบเสงี่ยมนะคะ
ถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหม
ถ่ายได้
ว่าต้องบ้านผีสิงเชื่อกูดิ
ห้ามห้ามห้ามเคี้ยวป๊อปคอร์นดังเดี๋ยวโต๊ะข้างจะว่า ครับ
เขามีเซอร์ไพรส์
ตดตดได้ไหมครับ ตดได้ไหมครับ
ตดได้แต่ต้องออกไปตดนอก
ขมิบขมิบ
จะบ้าเหรอ
อาเรียนเชิญทุกคนทยอยลุกขึ้น
เอาเอาเลยครับ
โอ้ยลมเย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวย
อ่านะก็คือว่าวันเนี้ยเกลกับพี่แมนมีอะไรจะบอก ก็คือเกลกับพี่แมนมีลูกแล้วนะ มีหลานพี่แมนด้วยให้ป่าด้วยให้ทุกคนด้วย วันนี้ทำหมวกมาให้ทุกคนด้วยก็อยากให้ทุกคนได้ใส่นะคะ
เปิดเลยป่ะเปิดเลยไหมเปิดเลย โอ้ยน่ารักจังเลย ลูกคนเล็กเขาฝันเขาบอกว่าเขาได้กำไรโบราณมันสวยสวยมาบ้านเมื่อวานคืนเนี้ยเขาบอกไม่เคยฝันนี่เลยสวยจังเลยแม่ สวยบอกไม่ถูกบอกสวยบอกไม่ถูก สวยมาก
แสดงว่ามันแปลว่า
นึกแล้วต้องได้เหลนด้วยไม่ใครก็ต้องใครคน
ก็เกลอ่ะกับผมอ่ะไม่ได้มีความคิดว่าจะมีลูกเลย แล้วก็
เด็กน่ารัก แล้วก็
พยายาม คบกันแล้วก็เรียนรู้กันหลาย ๆ อย่าง จนวันหนึ่งอ่ะ บอกกับผมว่าเฮ้ยเรามีลูกกันนะอะไรเงี้ย มันทำให้แบบผมอ่ะพยายามทุกอย่าง พยายามที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือแบบ ทำเพื่อเขาแล้วก็ ทำเพื่อลูกของเรา แล้วจนวันเนี้ยมันก็มีแล้ว ก็ moment ตรงเนี้ยมันเป็น moment ที่พิเศษมาก ที่แบบได้มีเกลอยู่ แล้วก็มีเพื่อนที่เรารักทุกคน แล้วก็ป่ากับแม่แล้วก็ยายนะครับ ถึงป่ากับแม่ผมจะไม่ได้มา แต่เขาก็รู้แล้วแหละ เขาก็แสดงความยินดีกับผม นะครับ ยังไงฝากเจ้าแสบด้วยนะครับ
ผู้ชายสิ
ยินดีด้วย
ไม่ที่แบบเป็นแสบเพราะว่าพี่แมนบอกว่าสาสีและแสบมันคือแบบซอเสือ
ก็อยากให้แบบ เป็นตระกูลสอเสือไปอะไรจริงๆมันก็มี moment แบบดีๆ ที่แบบ เราแบบ เก็บกันมา สาม เดือนแบบสุดๆเลย แต่ผมก็รู้ว่าหลายๆคนก็คงเห็นอาการอะไรกันบ้างเพราะเราก็เที่ยวด้วยกันแบบโคตรสนิทโคตรจริงๆอยู่แล้วอะก็คงจะเห็นแต่ทุกคนก็คงไม่ได้พูดอะไร แต่วันนี้ก็แบบมันถึงวันที่เราสบายใจที่เราได้บอกกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีบรรยากาศของ สาม เดือนที่ผ่านมา เล็กๆนะครับ แต่ก็ยิ่งใหญ่สำหรับเราสองคนมากที่อยากให้ทุกคนได้ดู
โอ้โห
เรา เลยครับ
นี่เพิ่งเห็น
เมื่อกี้ที่เต้นมีหัวใจแล้ว
อันนี้ประมาณสามมิล
ที่เราทำอะไรครับ ตื่นเต้นป่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
นี่คือไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าไม่เห็นเพิ่งเห็นวิดีโอพร้อมกับทุกคนเหมือนกัน
ไม่ได้บอกเกลเหมือนกันว่าทำอะไร วันนี้ก็แบบจัดเซอร์ไพรส์กันให้เพื่อนๆด้วยให้เกลด้วย
แล้วมีผู้ชายเนี่ย
อะไรนะ
มีผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูกันเนาะก็ดีใจจังเลยนะครับ ที่วันนี้แบบได้บอกกับทุกคนแล้วแบบอยู่กับคนที่รักหมดเลยก็อยากจะฟังความรู้สึกของแบบแต่ละคนบ้างเล็กๆที่แบบ จะแบบมีให้เจ้าแสบหรือเกลก็ได้ครับ นะครับให้ยายก่อน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ยายยายเลยครับ
ยายดีใจมากมาก รอมานานแล้ว รอมานานแล้วรอเขามานานแล้ว
จริงๆของแม่เองอ่ะก็ลุ้นลุ้นลุ้นมาตลอดทุกๆทุกๆที่ที่รู้ว่า คืออยากให้มีลูกมานานแล้วแหละด้วยความที่แม่ก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ
จะเลี้ยงหลานไม่ไหว
ก็ก็ก็พูดกันอยู่ในบ้านว่าเออถ้าใครอยากจะมีคือรีบมีนะเดี๋ยวแม่อุ้มไม่ไหวแม่เลี้ยงไม่ไหวคือก็ต้องเลี้ยงกันเองนะอะไรประมาณนี้ แต่คือรู้ว่าโอเคถ้ามีแล้วเนี่ยก็เต็มที่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
มาดีใจมากเลย ต่อไปคงจะอยู่ดูตลอดแล้วสงสัยแล้ว กูบอกเฝ้าร้านแล้วทีเนี้ย
ซ้อมพาไปซ้อมตีกอล์ฟเลย
พาไปตีสามขวบเดี๋ยวพาไปตีกอล์ฟเลย
ถ้าตีกอล์ฟเนี่ยเพื่อนผม
ลุ้นจนมาเองก็ดีใจที่น้องมีเดี๋ยวมาช่วยเลี้ยง
ก็ดีใจด้วย ก็ยังไงจะมาช่วยเลี้ยงหลานแล้วกัน
ถ้าหลานออกมาช่วยเลี้ยงหลานแน่นอน ก็แบบว่า เดี๋ยวจะแบบว่าช่วยเลี้ยงอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วย entertain แล้วก็ spoil สุดๆ
ห้าม spoil
หลานจะโดน spoil แน่นอนจากป้าเชอ
แล้วก็วันนี้ก็มาถึงเรื่องก็ยินดีมากๆสำหรับทั้งคู่นะครับ
ก็คือดีใจมาก
ใครเลี้ยง
ๆก็ ต่อไป ก็จะช่วยดูแลแล้วก็คอย support
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากยินดีด้วย แล้วก็ขอให้หลานเนี่ยเกิดมาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของครอบครัว และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติสืบไป
คือตอนนี้เกียวกับพี่แมนเถียงกันหนักมาก
เรื่อง
เพศลูกไม่เท่าไหร่ ชื่อเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
โอ้โหชื่อนี่สบาย
เฮ้ยชื่อมีแล้ว ชื่อมีแล้ว
อะไร
อะไรนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ตัวอะไรครับ
มอม้า
นี่อะไรครับ ออกเสียงเป็น
มก
โอ้ชัดชัดชัด
ไม่ก็คือว่าตอนนี้ตีกันใหญ่มากแบบหนักแบบหนักมากแทบบ้านแตกนะคะ คือว่าลูกเราออกมาเนี่ยจะหน้าตาแบบใคร
คือหน้าตาจะหล่อเหมือนผมหรือเปล่า หรือว่าจะหน้าตาแบบว่าสวยเหมือนเกลอ่าต้องแบบผมเนาะทุกคนว่าไง
แบบเกลไม่เอาอ่ะตาพี่แมนก็ไม่ได้หูก็เล็กเกินไปอ่ะ
ไม่เล็กนะ
ไข่ก็เล็ก
เลือกเลือกก่อนเลือกบ้านสา
อะไรนะ
เลือกบ้านสา
บ้านสาใช่ไหม
บ้านสา
แต่ก่อนที่
บ้านสี
แต่ก่อนที่คุณจะไปเลือกอ่ะผมมีภาพที่คุณดูว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นแบบ
อ่า
มีภาพด้วยเหรอ
มีภาพด้วยอันนี้อันนี้ฝั่งบ้านบ้านสีทีมสี อันเนี้ยคือทีมผมอ่า
เอาแล้วข้างบ้านอ่ะ
ข้างบ้านแล้วแต่ไงอาจจะออกมาแบบหล่อแบบนิชคุณเลยก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวได้ทุกคนนำมาเลือกป้ายแล้วก็ดูว่าลูกจะหน้าตาอยู่ทีมไหน แล้วถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยทีมที่แพ้จะต้องให้เงินทีมที่ชนะ รวมรวมตังกันให้
อ๋อ
หนึ่งหมื่นบาท
ถามว่าชาวบ้านได้อะไรไหม
ไม่ได้
ได้
อ่ะ
อ่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แบ่งนะคะ ทีมสีและทีมสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีก พอลูกเราคลอดมานะคะ แล้วก็มาดูนะคะว่าสองเดือนหน้าตาเขาจะเหมือนสีหรือว่าเหมือนสา
เหมือนสายเหรอ
เหมือนสีอยู่แล้ว
สา
สีแน่นอน
สา
ดูเบ้าหน้าสิจ๊ะ
อืมดูน้ำเชื่อที่ฉัน
ใจในน้ำเชื่อ
สา ศรีกะเจ้าแสบ